สวัสดีครับ ชื่อนางสาวจิตติมาสากร รหัสนักศึกษา หกหกสามศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่หนึ่งทับห้า ภาคสมทบ สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ วิชาประมง วันนี้เราจะมาสาธิตเกี่ยวกับการแปรรูปสัตว์น้ำ ลูกชิ้นปลาจากปลาหางควาย สาเหตุที่เลือกเป็นปลาหางควายเนี่ยย้อนไปสักประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยคือครอบครัวเราเมื่อก่อนจะทำลูกชิ้นปลาขาย จุดเด่นของปลาชนิดนี้ก็คือ เขาจะมีเนื้อมากแล้วก็เนื้อเขาเนี่ยจะขาว แล้วก็เนื้อเนี่ยค่อนข้างจะฟู คือรูปลักษณ์เขาอาจจะดูเป็นปลาที่ไม่ได้สวยแต่ว่ารับรองว่าเนื้ออร่อยมาก งั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยก็เริ่มจากการตัดหัวปลาก่อนเลยนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับก็คือเริ่มจากการตัดหัวปลาก่อนเลยนะครับ การตัดหัวปลาเนี่ยเราจะตั้งมีดตรงแบบนี้ก่อนนะครับ ตัดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะกรึกของเขาเอง โอเคเนี่ยเราจะได้ยินเสียงกรึกแบบนี้แล้วให้เราเนี่ยเอียงมีดไปทางหางปลาแบบนี้นะครับ จะได้ไม่โดนกระดูกเขา มันก็จะเข้าง่าย อ่า เข้าแบบนี้เลยนะครับมาเฉียงมาแบบนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ครับก็คือเห็นไหมเราจะเห็นเลยว่าเนื้อปลาเขาเนี่ยจะขาวและเนื้อก็ค่อนข้างเยอะ อ่าปัจจุบันเนี่ยก็หาทานยากแล้ว แล้ววันนี้ที่เรานำมาทำเนี่ยสัตว์น้ำที่เราได้มาเนี่ยเราได้มาจากตลาดไร่ลังก็คือจังหวัดตราดสอบถามชาวประมงเนี่ยก็คือได้มาจากอ่าเรืออวนลากอ่าหลังเกาะขูนครับ จากการที่เราทำการตัดหัวปลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก็คือล้างเอาเลือดของเขาเนี่ยออกให้หมดนะครับแล้วก็เราจะมาทำการ กรีดปลาทั้งด้านซ้ายและด้านขวาก็คือทำให้มันเป็นลักษณะของแบแบเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ขูดเนื้อปลาได้ง่ายทีนี้เดี๋ยวจะมาดู วิธีการกรีดเนื้อปลาว่ากรีดแบบไหนนะครับ ให้เราเนี่ยตั้งมีดกรีดตั้งแต่ข้างบนนี้ลงมาจนสุดหางนี่เลยนะครับเอาทางด้านนี้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็กรีดอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับหลังจากการที่เรากรีด ปลาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำวิธีการขูดปลา นะครับ วิธีการขูดปลาเนี่ยเราต้องค่อยๆขูดนะครับเพราะว่า ตรงโดยเฉพาะบริเวณเนี้ยเขาจะยังมีกล้างอยู่เพราะฉะนั้นให้เราค่อยๆขูดนะครับจนฝ่าปลาเนี่ยเขาจะบางไปเรื่อยๆค่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่าให้เราใช้ช้อนนะครับขูดแบบนี้เลย นะครับเห็นไหมมันก็จะมีเนื้อออกมาเรื่อยๆหลังจากการที่เราขูดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเนื้อปลาก็จะบางลงแล้วแล้วเนื้อปลาที่เราได้มาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับว่าปลาหางควายเนี่ย จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเนื้อเขาจะขาวและเนื้อเขาจะฟูมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราขูดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ที่เรานำปลาหางควาย จำนวนสามกิโลมาทำการขูดเนื้อหลังจากนี้เราจะมาชั่งดูนะครับว่าเนื้อที่เราขูดมาเนี่ยจะได้เท่าไหร่ ทำการชั่งเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ตอนแรกที่เราซื้อปลาสดมาเนี่ย สามกิโลนะครับทีนี้เราขูดเนื้อออกมาแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ กิโลกับหนึ่งขีดห้าสิบสี่นะครับผม ครับและในขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการผสม แล้วก็วิธีการปรุงรสนะครับทีนี้ส่วนประกอบของเราเนี่ยก็จะมีเนื้อปลาที่เราขูดไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เราจะใช้เกลือในการปรุงรสแล้วก็มีผงปรุงรสทีนี้ในเวลาที่เราปั่นเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำแข็งเนี่ยเข้าไปช่วยด้วยเพื่อทำความเย็นใช้ความเย็นในการช่วยเพื่อให้ปลาเนี่ยเกิดความ เหนียวนะครับ ชั่งปลาครั้งละครึ่งกิโลก่อนเพื่อนำไปปั่นนะครับทีนี้หลังจากการที่เราปั่นแล้วเนี่ยเราจะเอาไปนวดอีกครั้งหนึ่งในกระมังเพื่อให้เขาเกิดความ เหนียวแล้วก็มีความเนียนของเนื้อปลามากกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาทำการชั่งเนื้อปลาก่อนนะครับ ครั้งละครึ่งกิโลนะครับ หลังจากที่เราได้เนื้อปลาครึ่งกิโลแล้วนะครับให้เรานำมาปั่นก่อนนะครับ หลังจากนี้เราก็นำเกลือมาใส่สักประมาณครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสสักประมาณเกือบเกือบครึ่งช้อนชาหรือว่าใครชอบมากก็ใส่เยอะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้น้ำแข็งนะครับ ในการช่วยทำความเย็นนะครับ เราก็ทำการปั่นเลยนะครับเดี๋ยวลองดูสักห้านาทีนะครับว่าเนื้อปลาเริ่มเหนียวไหมนะครับ ครับหลังจากการที่เราทำการปั่นเนื้อปลาไปสักห้านาทีเมื่อกี้นะครับเนื้อปลาก็จะเริ่มเนียนแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเอามานวดอีกครั้งหนึ่งในกระมังนะครับเพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยเขาเนียนกว่าเดิมแล้วก็มีความเหนียวมากกว่าเดิมนะครับ ครับและขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากการที่เราเอาเนื้อปลาเนี่ยไปปั่นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าให้เอามานวดอีกทีอีกทีหนึ่งในกระมังนะครับ เพื่อที่ว่าเนื้อปลาเนี่ยเขาจะได้มีความเหนียวมากขึ้นแล้วก็เนื้อจะเนียนมากขึ้นนะครับ ขณะที่เราทำการนวดเนี่ยนะครับเราจะต้องใส่น้ำแข็งเข้าไปช่วยด้วยนะครับ จากการที่เราทำการนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาตั้งน้ำให้เดือดนะครับน้ำครั้งแรกเนี่ยจะต้องเดือดก่อนนะครับ พอหลังจากน้ำเดือดแล้วเนี่ยให้เราเบาไฟนิดนึงนะครับ น้ำก็จะเดือดกำลังดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเริ่มขึ้นรูปทรงของตัวลูกชิ้นกันนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับก็ทำพอดีพอดี อ่าเราค่อยๆบีบนะครับ ค่อยๆบีบให้เขาขึ้นรูปทรงได้แบบค่อนข้างเนียนนิดนึงนะครับอ่าลูกไม่ต้องใหญ่นะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็ใส่ในน้ำเดือดไปก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้เลย เราค่อยๆบีบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ค่อยๆนวดค่อยๆขึ้นรูปทรงเขาให้เป็นลักษณะทรงกลมแล้วก็ค่อนข้างจะเนียนนิดนึง ครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอจนฝ่าลูกชิ้นปลาเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมาหลังจากที่ลูกชิ้นปลาเขาลอยขึ้นมาแล้วเนี่ยแสดงว่าลูกชิ้นปลาเนี่ยเขาสุกแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยให้เราอ่าตักออกมาพักได้เลยนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับกับลูกชิ้นปลาหางควายของเรา เราสามารถนำไปรับประทานเคียงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่านำไปประกอบอาหารอย่างอื่นก็ได้นะครับส่วนใหญ่เขาจะชอบนิยมไปทำแกงเผ็ดปลาลูกชิ้นหรือว่าแกงเขียวหวานเป็นต้นนะครับยังไงก็ฝากทุกคน ไปทำความรู้จักกับปลาหางควายด้วยนะครับ ครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงเรื่องเล่าท้ายบทเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณตาคุณยายที่เป็นคนทำลูกชิ้นปลาจากปลาหางควายเนี่ยเป็นรุ่นแรก จะถามคุณตาคุณยายว่าทำไมเมื่อก่อนถึงเลือกปลาหางควายในการทำลูกชิ้นปลา
ปลามันต้องปลาสดสด อร่อยเหนียว
หายากมีปลาสด
แล้วเนื้อเนื้อเขานี่มันจะขาวฟูด้วยใช่ไหม
เนื้อจะขาวฟู
ขาว
อืมแล้วตอนนั้นที่ตากับยายซื้อมาทำเนี่ยกิโลประมาณเท่าไหร่ สามบาทตอนนี้ที่เราไปหาซื้อนี่กิโลห้าหกสิบบาทแล้วนะครับ แล้วทำไมตากับยายถึงเลิกทำตอนนี้
ปลาหายากด้วยแล้วทีหลังมันมาเอาไอ้ปลาปนกันที่บ้านมันเลยทุกๆอย่างมารวมกัน
ตอนสมัยที่ตาคุณยายทำเนี่ยก็ไม่ได้ใส่แป้งเลยเป็นเนื้อปลาล้วนๆ
หางควายอย่างเดียว ไม่มีการใส่แป้งแป้งไม่เอาเป็นเมือก
อืม
แป้งไม่เอา
ยายเจียวรวม
เนื้อปลาสดๆเอาปลาจริงๆไม่ปนปลาอะไรด้วยปลาเลยปลาเลยปลาอะไรต่างๆเอาอย่างเดียวเลยถึง
ใส่น้ำเกลือกับน้ำแข็ง
ก็คือในปัจจุบันเนี่ยก็คือปลามันหาค่อนข้างยากแล้ว
จะมี ไม่มีก็เลยต้องหยุด เขาทำเอาปลาปุ่นทำ
โอเค
ตาไม่เอา
โอเคฝากไว้ด้วยกับปลาหางควายนะครับ
ถ้าถ้าเพาะพันธุ์ได้ทางกรมประมงเพาะพันธุ์ได้แล้วก็ สุดยอดเลย
แหมฝากกรมประมงด้วยนะครับ
มันดีแล้ว
หายาก
หายากมาก ไม่ใช่หายากธรรมดาหายากมากๆ
อยากให้พวกเราไปทำความรู้จักนะครับถึงหน้าตาอาจจะดูไม่ได้สวยแต่ว่ารับรองว่าเนื้ออร่อยมาก โอเคขอบคุณนะครับ